กฎแห่งกรรม เรื่อง ทำดีแล้วไม่ได้ดี มุมมองความดี พวกเราหลายๆคนถือว่าเป็นผู้มีโชคนะ เพราะว่าสุขภาพดีไม่เจ็บไม่ป่วย มีกำลังวังชา กินอิ่มนอนอุ่น การงานดี การเรียนราบรื่น พ่อแม่ใส่ใจห่วงใย พี่น้องสามัคคีกัน ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันหรืออิจฉาตาร้อนกัน เพื่อนก็ดีเอาใจใส่ เอื้อเฟื้อ แนะนำในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม มีครูบาอาจารย์ที่นำพาชีวิตไปในหนทางที่ถูกต้อง และมีกินมีใช้ ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นโชค เพราะถ้าขาดอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือสองอย่างก็ตาม ก็อาจจะมีความทุกข์ได้ แต่มีหลายๆคนที่ไม่รู้สึกเลยว่าตัวเองนั้นเป็นคนโชคดี คนที่เป็นอย่างนั้นถือว่าโชคร้าย โชคร้ายคือมองไม่เห็นว่าตัวเองนั้นโชคดี จะโชคดีแค่ไหนแต่ถ้าโชคร้ายอย่างที่ว่าก็ไม่มีความสุข คนที่โชคดีจริงๆ คือคนที่มองเห็นว่าตัวเองเป็นคนโชคดี คนที่มีอะไรต่อมีอะไรมากมาย แต่ตัวเองยังรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตา หรือว่าบ่นโวยวายตีโพยตีพาย ทั้งที่ตัวเองมีสิ่งดีๆอยู่หลายอย่าง ต้องถือว่าเป็นคนโชคร้าย แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่เรื่องของโชค เป็นเรื่องของการรู้จักมุมมอง คนที่เขามองเห็นว่าตัวเองโชคดี เพราะว่าเขารู้จักมองเห็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวตนเอง และก็พึงพอใจ พูดอย่างง่ายๆก็คือเป็นคนโชคดี โชคดีที่มองเห็นหรือรู้ว่าตัวเองนั้นโชคดี คนที่โชคดีแต่ไม่รู้ตัวเองว่าโชคดี เท่านี้ก็ถือว่าเป็นคนโชคร้ายแล้ว ถ้าใครอยากมีโชคจริงๆ ต้องรู้จักมองให้เห็นว่าตัวเองนั้นโชคดี เพราะว่ามีสิ่งดีๆมากมายในชีวิตของตัวเองนี้ มีหลายคนที่บ่นหรือว่าตัดพ้อต่อว่า ทำไมทำดีแต่ไม่ได้ดี ที่เขาตัดพ้ออย่างนี้ เพราะเขาพบว่าชีวิตของเขานั้นมีแต่สิ่งที่ไม่ดี แต่ที่จริงแล้วตัวเองมีสิ่งดีๆเยอะแยะมากมาย จะเรียกว่าตัวเองโชคดีก็ได้ แต่ว่ามองไม่เห็นสิ่งนั้น มองไม่เห็นโชคดีหรือสิ่งดีๆที่ตัวเองมีอยู่จริงๆ จึงตัดพ้อตัวเองว่าชีวิตฉันทำไมแย่แบบนี้ ทำดีแล้วทำไมฉันไม่ได้ดี ที่ดีๆจากการทำดีมีและเกิดขึ้นแล้ว และจะต้องเกิดขึ้นต่อไป แต่มุมมองของตัวเองนั้นมองไม่เห็น แบบนี้มีเยอะแยะมากมาย สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นจากการกระทำความดีมีอยู่ เช่นตัวเองไม่เจ็บไม่ป่วย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง กินอิ่มนอนอุ่น แต่โชคร้ายตรงที่มองไม่เห็นสิ่งนี้ อย่างที่บอกนั่นแหละ ไม่ได้โชคร้ายจริง เป็นเพราะว่าไปฝึกมองในทางลบทางร้าย จนไม่สามารถจะมองเห็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของตนเองได้ นั่นคือเหตุผลประการหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนบอกว่าทำไมตัวฉันทำดีแต่ไม่ได้ดีเลย หรือทำดีไม่ได้ดี อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ สิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นกับตัวตนเองนั้น ลองพิจารณาดูอาจจะเป็นเพราะว่าเราทำบางอย่างที่ไม่ดีก็ได้ ความดีที่เราทำส่งผลให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นกับตัวเรา ส่วนสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นจากการกระทำบางอย่างที่ไม่ดีของเรา ปุถุชนคนธรรมดาไม่มีใครที่ทำดีร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ทำดีมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ดี ตัวอย่างเช่นบางคนรักษาศีลห้าจนครบบริบูรณ์ดูแลพ่อแม่ดีเอาใจใส่ญาติมิตรแต่ว่าเป็นคนที่ชอบจู้จี้ขี้บ่น ชอบนินทาว่าร้ายเพื่อนฝูงหรือว่าชอบเรียกร้องคาดคั้นจากคนอื่นๆ ตรงนี้แหละ จึงทำให้ไม่ค่อยมีคนอยากจะคบหาสมาคมด้วย ไปขอความช่วยเหลือจากใครเขาก็ไม่อยากจะสนใจ อันนี้ ไม่เกี่ยวกับการกระทำความดี ที่เราทำดีก็ส่งผลดีอยู่แล้ว การที่เรารักษาศีลการที่เราช่วยเหลือดูแลพ่อแม่ก็ส่งผลดีกับเราอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เรามองว่าไม่ดีเพราะการกระทำไม่ดีบางอย่าง เราต้องยอมรับความจริงที่ว่า คนเราไม่ใช่ว่าจะทำความดีร้อยเปอร์เซ็นต์ บางอย่างเราทำดีแต่บางอย่างเราก็ทำไม่ดีอยู่นะ แต่เราจะมองเห็นสิ่งนี้ไหม เพราะเราเป็นปุถุชนยังมีกิเลสบางครั้งขาดสติบางครั้งสั่งสมนิสัย เช่นเป็นคนจู้จี้ขี้บ่นหรือว่าชอบไปเจ้ากี้เจ้าการกับชีวิตของคนอื่น พวกเขาเหล่านั้นจึงเอื้อมระอากับเรา ไม่ค่อยอยากที่จะคบหาสมาคมด้วยเพราะฉะนั้นพอเดือดร้อนขึ้นมาจะไปพึ่งพาอาศัยความช่วยเหลือจากใครเขาจึงไม่อยากที่จะช่วยเหลือ แบบนี้จะโทษว่าเป็นเพราะว่าทำดีแล้วไม่ได้ดีก็ไม่ใช่นะ มันคนละเรื่องกัน ต้องมองแยกแยะให้ออก หรือใคร่ครวญว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราเกิดเพราะเหตุอะไร อย่าไปมองปนกันไปหมด อย่าไปมองแบบสับสน ถ้าเรามองแยกแยะจะพบว่า ความดีที่เราทำก็นำสิ่งดีๆมาให้กับชีวิตของเราอยู่แล้วหลายๆอย่าง อยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นหรือเปล่า บางคนมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น หรือว่ามีโชคดีเกิดขึ้นกับตัวตนเอง แต่มองไม่เห็น อันนี้เรียกว่าเป็นคนโชคร้าย ขณะเดียวกันสิ่งที่ไม่ดีก็เกิดขึ้นจากการกระทำไม่ดีบางอย่างของตนเอง ต้องมองให้เห็นและซื่อตรง อย่าไปมองว่าทำไมฉันทำดีแล้วไม่ได้ดี เป็นการตัดสินใจด้วยตัวตนเองเท่านั้น ไม่ว่าเราทำอะไรย่อมส่งผลในทางที่สอดคล้องกันเสมอ อันนี้เป็นกฎแห่งกรรม ทำดีย่อมได้ดี โดยเฉพาะดีที่ใจ แต่ถ้าทำไม่ดีก็เกิดสิ่งที่ไม่ดีตามมาแน่ๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่มีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวเรา ลองสืบสาวดูว่าเป็นเพราะเหตุอะไร กลับมาดูที่พฤติกรรมของเราว่า เราได้ทำอะไรหรือเปล่าที่ไม่ดีเอาไว้ ที่ทำเกิดสิ่งที่ไม่ดีขึ้นกับเรา อย่าไปเหมารวมว่าเราทำดีแล้วไม่ได้ดี ทำดีได้ดีแน่ อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในวันนี้ อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อวาน อาจเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้ อาจจะเกิดขึ้นวันหน้า อย่างที่เรารู้กัน การทำความดีอย่างเช่น การออกกำลังกาย บางคนเจ็บป่วยเป็นโรคหัวใจเพราะว่าไม่ค่อยออกกำลังกาย แต่วันดีคืนดีกลับมาออกกำลังกาย เริ่มเดินใหม่ๆ โรคหัวใจยังไม่หายดี แต่ไม่ใช่ว่าการที่เราออกกำลังกายไม่มีผลดี มันมี แต่ว่าผลเกิดขึ้นอย่างช้าๆ อาจจะต้องออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องสักหกเดือนหนึ่งปี สุขภาพจึงจะกลับมาดีขึ้นมาได้ อย่าไปคิดว่าออกกำลังกายวันเดียวแล้ว จะต้องมีผลดีทันที ไม่มีผลดีแน่ แต่ว่าผลดีนั้นมีแน่ๆอยู่แล้ว แต่ว่าต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ในสิ่งที่ดีนั้น ความดีที่เรากระทำก็เหมือนกัน ย่อมเกิดผลดีกับชีวิตจิตใจของเราแน่ แต่ว่าอาจจะยังไม่เกิดผลในขณะนั้นเดี๋ยวนั้น เวลานั้น การปลูกต้นไม้จะไปเร่งให้มันออกดอกออกผลทันที ให้มันเติบโตก่อน กว่ามันจะออกดอกออกผลก็ต้องใช้เวลาหลายปีทีเดียว อย่าว่าแต่ออกดอกออกผลเลย แค่การโตท่วมหัวก็ใช้เวลาเป็นปีบางอย่างบางต้น อย่าไปคิดว่ารดน้ำทุกวันทุกวัน ทำไมมันก็ยังไม่โตอีก ทำไมยังแค่เอวเท่านั้นเอง หรือบางทีบ่นว่ารดน้ำทุกวันแต่ทำไมยังไม่ออกดอกออกผลสักที ยังไม่ถึงเวลา แต่เมื่อถึงเวลามันออกมาแน่ๆฉะนั้นมุมมองมองให้ดีมองให้เป็นมองให้ถูกต้องหรือว่ารู้จักมองซึ่งอันนี้เรียกว่าเป็นโชคก็ได้ซึ่งต้องรู้จักสร้างโชคให้เกิดขึ้น กับตัวตนเองด้วยการรู้จักมองสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นให้เห็นจริงนั่นเอง จากบทธรรมะของพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ